ล้างเฉพาะมือพอ
ไม่เอาไม่คนนี้ คนนี้น่าสงสารปล่อยไปก่อน
นะครับ
เอาคนหลังเดี๋ยวเอาคนหลัง เปิดตาเดินไปเลยค่ะคนนี้
ครับ มาเลยล้างมือตรงนี้เลยเสร็จยังครับล้างมือทางนี้
ไม่ใช่ไม่ต้องเปิดโอ้ย
เปิดไม่ได้
เลย
เปิดทำไม
ไปล้างมือเรียบร้อยเอาสมุดมาส่งที่คุณต้า
ปิดคนนี้คนนี้ซนใช่ไหม คนนี้ซนใช่ไหมเดี๋ยวปลุกก่อน
เออคนนี้สนมาก
ซนมากใช่ไหม
เสร็จแล้วไปล้างมือ
เจอเลยเจอเลย
ไปถอดรองเท้าที่เดิม
มันชงมาแล้ว
ไปล้างมือ ล้างมืออย่างเดียวนะครับล้างมืออย่างเดียวไม่ให้ล้างอย่างอื่นสมุดมานะครับ
ตกใจหมดเลย
เปิดตาได้
ล้างมือจะไม่ล้างตัวถ้าล้างตัวถ้าที่โคลนมันโดนน้ำมันจะ
ทำอะไร
ป้าเปิดตา
เป็นขี้เลน
การเร็วๆ
ไป
การคนสุดท้ายแน่นอน ไม่เป็นไร
การเดี๋ยวการให้กระป๋องสุดท้ายให้มันนอนก่อนเอากระป๋องนี้ก่อน มีอยู่แค่ไม่กี่ตัว
เร็วเอาช่วยหรือถ่วงเพื่อนเร็วเนี่ย
เฮ้ย เปิดตา
ไป
ฮะ
หน่อยเดียวหน่อยเดียว
นี่คือความสามัคคีโดยแท้ครับเนี่ย
มันตื่นแล้วอะทำไงดีล่ะ มันตื่นแล้วอะ
ไอแอบมองค่ะ
เอาแอบมองเหรอแอบมองให้กระป๋องนี้เลย
สามัคคีอย่างคักเลย
หลายตัวหน่อย
แอบมองทำไมปิดไว้
ล้วงไปเลยนะมันอยู่ใต้น้ำล้วงไปเลย
ระบบหมู่จะต้องเยี่ยมถ้างั้น
กระป๋องที่สามเลยนะ
ไม่สามารถที่จะ
จับเดี๋ยวนี้
สอยลูกโป่งให้ระเบิดได้
จับเลยเร็ว